Ah, Nurky.
Hey, <laughs> scratch da. Uh-oh, uh-oh.
<laughs>
Ujubo, ujubo, ujubo. She's still goring. Mwah. <laughs> Ah, ha, ha!
Oh, Barno. Dozigo. Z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 .
Ula's a wigador.
Mm-hmm.
Esh du pab zu bab tuan. Dadne?
Farzi. Mini Boli Tanu.
Sijaglorn. Barbna.
Hmm. Tabu woo boo. Ah, ah.
Hmm. Mm. Mm. Oh.
ตรงนี้เหมือนเป็นประตูมิติให้แบบ สามารถเดินทางไปที่เมืองอื่นได้แค่มากดตรงนี้ เนี่ย ประตูกาลเวลาอะไรประมาณเนี้ย ไปดูสิคุณสามีทำอะไรอยู่คุณสามี คุณสามีทำอะไร คุณสามีกำลังทำ เอ้า ไอ้นี่ไปคอมเมนต์เขียนไม่ดีหรอ อะไรของคุณคะเนี่ยไม่ชอบสีผมนะต้องเปลี่ยนสีผมด้วยนะ อันนี้คือเหมือนเป็นช่องของ ความต้องการอะไรอย่างเงี้ย มาดูซิว่าทำอะไร โอ้ทำงานเป็นเชฟนะ
Rocket Yarn!
ไม่อยากให้เป็นเชฟลาออกสิ ลาออกลาออก หางานมืออาชีพเนี่ยโอ้แปลว่านางจบมหาลัยมาแน่ๆ เพราะว่าสามารถหางานมืออาชีพได้ ก็จะมีงานเป็นนักร้อง daycare อันนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับ โรงเรียนนั่นแหละไต่เต้าไปเรื่อยจนได้เป็นครูป่ะ สไตลีไลกาไลกาคืออะไร ไลกา คืออะไร นักตกแต่งออกแบบภายในนักกายกรรม นักมายากลนักสืบ คุณสามีจะไปเป็นอะไรเป็นนักร้องไหม ให้สามีไปเป็นนักร้องดีกว่าโอเค ต้องการอาชีพนี้ เป็นนักร้องอันนี้คือ อะไร Center Stage อ๋อน่าจะเป็นเหมือนมาชื่อวงชื่ออะไรนี้ได้ เอาเป็นชื่อว่า โก โก โกโก โกโกโก ชื่อเป็นอะไรที่แบบ บ้านนอกมาก ไม่เอาดีกว่า โกโก มันจะยากตรงตั้งชื่อแหละ โกโกซอง มีตัว S ตัวเล็กใหญ่นะคะ โอเค ตอนนี้เขาเป็นความให้เรียบร้อย จริงๆอ่ะ ลืมไปว่าผู้ชายจะให้เลี้ยงลูกอยู่บ้าน แล้วก็จะให้ผู้หญิงไปทำงาน ก็คือถ้าสมมติว่า ไม่มีใครอยู่บ้านเลย โอ้โห ทำความสะอาดเหรอ แย่ รอบนึง โอ้โห เมียก็ปัญญาอ่อนจริงๆ แล้วลูกไปไหนก่อน ลูกอยู่ไหนก่อน ลูกไปไหน อ๋อ ลูกอยู่นี่ ลูกสาว เอาลูกสาวอีกสักคนไหมนะเรา ลูกชายกำลังทำเตียงอยู่เล่นกับ รถ โอเค อันนี้ก็จะคือภายนอกของบ้านของเรานะ ใหญ่เวอร์วังอลังการมาก ก็จะมีสระน้ำส่วนตัว มีโต๊ะ แล้วก็มีที่ปิ้งบาร์บีคิว มี บันไดเลื่อน ไม่ใช่บันไดเลื่อน เหมือนเป็นสไลเดอร์ให้เด็กด้วย นี่มีอาบแดดด้วย แล้วก็จะเป็นเหมือนวิวแบบ วิวเมือง ก็คือเป็นคนรวย คนหนึ่งเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยว จะให้ดูมุมนี้ นี่อันนี้จะเป็นบริเวณหน้าบ้าน ตรงนี้ก็จะมีถังขยะใช่ไหมถังขยะแล้วก็ ลงจอดรถ2คัน มีน้ำพุด้วย อันนี้เป็นประตูทางเข้า มีเก้าอี้อะไรให้นั่งรอ ชิงช้าใช่ไหม เป็นบ้าน2ชั้นนะ คือดีนะ รู้สึกว่าเป็นบ้านที่ คือ อยากจะเล่นแบบเราใช้ชีวิตแต่ส่วนใหญ่เมื่อก่อนก็จะเล่นเป็นแต่งตัวแล้วก็มาสร้างบ้าน แต่รู้สึกว่าเสียเวลาเยอะกับมัน พอเบื่อๆก็เลิกเล่นแหละ แต่ทีนี้ก็เลยจะลองมาเล่นเป็นแบบไลฟ์สไตล์ชีวิตใช้ชีวิตบ้าง โดยที่ตัวละครกับบ้านอะเราไม่ได้แต่งเอง เลย ก็คือเอาตัวสำเร็จที่เขาทำมาแล้วเนี่ย แล้วก็เอาไปเล่น แล้วก็อยากจะให้ชีวิตมันเป็นยังไงก็สามารถเดินเรื่องได้เองเลย ซึ่งตอนนี้ก็เปลี่ยนอาชีพให้กับผู้ชายใหม่แล้ว จากที่เป็นเชฟก็จะเป็น นักร้องแหละตอนเนี้ย แต่ว่าตอนนี้ผู้หญิงยังไม่สามารถทำงานได้เพราะว่าต้อง มันในบ้านอะมันต้องมีคนดูลูกคนหนึ่ง ไม่งั้นอะ ถ้าทุกคนไปทำงานแล้วปล่อยให้ลูกอยู่บ้านคนเดียวอะมันจะโดนนักสังคมสงเคราะห์เรื่องสักอย่างอะมารับตัวไป เหมือนประมาณว่าเป็นสิทธิของเด็กไม่มีคนดูแล เคยเล่นของซิม2อยู่ซึ่ง pattern ซิม1ซิม2ซิม3ซิม4เนี่ยก็เหมือนกันก็คือเขาจะใส่ความเป็น real แบบชีวิตจริงเข้าไปค่อนข้างเยอะ แต่ว่าอันเนี้ยซิม3มันจะ ภาพมันไม่ค่อยสวยเหมือนซิม1เอ้ยซิม4นะ คือ มันค่อนข้างตัวละครมันค่อนข้างไม่สวย แต่ ในเรื่องของการ เดินทางอ่ะเขาเรียกอะไร เวลาขับรถอะไรเงี้ยเดี๋ยวลองขับรถให้ดู ไปไหน ลองขับรถให้ดู ขับไปยังไหนขับไปไหนซูเปอร์มาร์เก็ตอ่ะเดี๋ยวจะให้ผู้หญิงไป ตลาดก็คือไม่ใช่ตลาดคือไปร้านค้า อันนี้เขาก็จะให้เลือกจุดว่า เราจะ ไปร้านไหน เดี๋ยวเราจะมาดูกัน ไปที่ก่อน จะไปที่ The Market Base กันเลย มาดูวิธีการ ของผู้หญิง การเดินยังไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเป็นซิม4เนี่ยมันก็จะ smooth กว่านี้ แล้วก็จะเป็นรถแบบนี้ขึ้นมาแล้วก็ขับ มันจะให้ feel เหมือน ถึงอะไรวะเร็วจัง ร้านค้าที่อยู่ใกล้อ่ะ และทีนี้ก็คือแม่มีร่มด้วย เพิ่งเห็นนะ ถ้าเป็นซิม2กับซิม4อ่ะมันจะโหลดหน้าเวลาขับรถก็คือ ขึ้นรถปุ๊บมันก็จะตัดเป็นหน้าโหลดขึ้นมาแต่อันนี้ก็คือ สามารถขับไปได้เลย และรู้สึกว่าภาคนี้นะ ภาค3พวกภาพของ สินค้าต่างๆน่ะมันค่อนข้างสวยมันเหมือนจริง ซื้อปลาทองมาทำไม ไปเลี้ยงอ่ะนี่ปลาดุกนี่มีปลาดุกบ่อเลยนะ แล้วนี้ก็จะเป็นโซนแบบขายของ ลืมบอก ตรงเนี้ยมันจะเป็น ข้อเสียตรงนึงคือบางที่ของซิม3มันไม่สามารถเข้าไปในพื้นที่ร้านค้าได้ ถ้าเป็นของซิม4มันสามารถเข้าไปเหมือนเลือกซื้อเหมือนเดินเข้าไปในห้างจริงๆแต่ก็ไม่ได้ประเด็นอะไรอะมีทำงานพาร์ทไทม์ที่ยังไง มีหุ้นส่วนด้วยนะ นี่ก็คือยังมีความ happy อยู่อะแล้วก็จะมีการกดสูตร ขึ้นก็คือ Control Shift L หรือเปล่า ไม่ได้ว่ะ จำไม่ได้แล้วกดอะไร Control Shift C Control Shift C ไม่ใช่ Control Shift L อ่ะ โอ้ยชื่อนะก็จะใช้ภาษาอังกฤษที่เขียนว่า mother mother แปลว่าแม่ มันของเงินแม่มาแล้วไง mother roll มันคือLODE นะมันเป็นตัวเงิน กด enter ปุ๊บเนี่ยเงินก็จะขึ้นมา 50,000 บาท ก็คือเหมือนใช้สูตรโกงประมาณนี้ อาจจะมาดูตัวนางชื่อนางมีอะไร มาเมาส์มอยตรงนี้รถของเราน่าจะคันนี้
Rini, Limbo, Gimlap,
รถเขามีรุ่นด้วยนะ จริงๆมันมีร้านที่ไปซื้อรถนะ
Kibog. Ibni,
Uh-huh.
Rai Fernaka,
จริงๆเราเพิ่มความละเอียด
Bro
Ogre.
ภาพได้ประมาณว่าเราอยากได้ภาพที่มัน
Adama, Grobel Duvaje, Bihavu.
สวยกว่านี้แบบอันนี้มันยังดูมีความเป็นแบบอ่ะกระตุกเหรอฮัลโหล ก็มีกระตุกบ้างเพราะว่าเขาเรียก
Kusa,
Uh-huh.
Midalaga,
อะไรอ่ะมัน
Yapsa, Yipso, Aluda.
เกมมันค่อนข้าง
<laughs>
Nippy Furbaji.
เด็กหัวเราะ
<laughs>
ตอนที่ไหนใส่
Plague the wall is the Walgahal.
Mm-hmm.
แล้วยังมีกำหนดโฆษณาด้วย
Yeah, Grelic.
<laughs>
อ่ะมาดูการตั้งค่าตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูการตั้งค่า อันนี้ก็จะเป็นหน้าที่แบบ ปรับความละเอียดประมาณนี้ นี่เป็นกราฟิกแสดงผล ก็สูงหมดแล้วนะ <laughs> แต่ก็ยังมีความแตกอยู่ว่ามันเป็นเกมเก่าแล้วอะเพราะตอนนี้มันเป็นภาค4แหละ อันนี้มันเป็น The Sims 3อยู่ โอเคเล่นขนาดนี้ก็คือสนุกแล้วแหละต้องแบบ
Zay, Baduz,
Shunda.
อะไร
Ubala Morb Na Vu,
Orplide.
Bondiar Glard, Valabet, Filanu, Tamanor,
Huh. Uh-huh.
Gag, Gazi, Gazor, Naga. <laughs>
นี่ก็อ่านหนังสื ว่าผู้ก็ยืนอ่านคลิป อันนี้คือ เกมรถใหม่
<laughs> Ria. <laughs>
Love, Lunana Tap, Sound Adaptu.
Rovi.
ก็ชอบการแต่งตัว
Uh-huh.
Spadambu, Bazita Bay.
Mm-hmm.